เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Soul วันนี้ก็เป็นปีอ่าสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็เป็นวันเด็กด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะมาจัดอันดับ จัดอันดับตัวละครประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือว่าปีที่ผ่านมานะครับ ตัวละครที่ดีที่สุดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ สิบ อันดับแรกจะมีตัวอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ สำหรับผมนะ
私は専門学科の真髄、
อันดับที่สิบครับ ผมยกให้เป็นเบียร์คุยะม่วงพันปีครับ
今一度見極めることができた。
ตัวนี้มีดี มีแรงครับ แรงมากๆเลยด้วย ยมทูตหัวหน้าหน่วยครับ แล้วก็สังหารมนุษย์พลัสด้วยนะ เป็นตัวที่มี อี เอ็กซ์ ด้วยครับ อี เอ็กซ์ อ่า มีโล่นะครับ แล้วก็เป็นตัวที่แรงตัวหนึ่งเลือดเต็มแล้วแรงมาก เห็นไหม เลือดเต็มแรง สี่สิบ ด้วย อืม แต่ผมก็แอบ อ่า ผิดหวังเล็กน้อยกับตัวนี้ก็คือเลือดเต็มนี่แหละ ถ้าเลือดมันไม่เต็มความแรงมันจะหายไปตั้ง สี่สิบ นะ มันก็หายเยอะพอสมควรนะฮะ แล้วก็ต้องติดสถานะถึงจะแรงด้วยนะ แต่ตัวนี้ถึงจะไม่ติดสถานะมันก็แรงอยู่ดี ก็คือมันแรงที่สอง สองร้อยหกสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ติดสถานะอะไรเลยด้วยครับ แต่มีไม่ใต้แรงครับ มี อ่า โจมตีใส่ศัตรูที่ติดสถานะแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ มียกเลิก super armor มีทะลุกาดสีน้ำเงินครับ ลดค่าป้องกัน แล้วก็ติดสถานะแรงดันวิญญาณบวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาหนึ่งด้วยครับ มีปุ่ม อี เอ็กซ์ นี่แหละที่ผมชอบนะ ลิงก์ก็ลดคุณไทม์แรง สิบสี่ อีกต่างหาก ก็เป็นตัวที่แรงมากๆครับ เมื่อลง อ่า สังหารมนุษย์คือแบบถูก ถูกโฉลกของมันเลยแหละ แรงมาก แรงจัดเลยแหละ ตัวเนี้ย ผมจึงยกให้เป็นอันดับ สิบ ไปต่อเลยที่อันดับ เก้า ครับ
課題は。
อันดับที่ เก้า ครับ ผมยกให้ สาม ตำแหน่งเลย อันนี้ผมให้ สาม ตัวเลย ตัวที่หนึ่ง อ่า เซนจูมารุแดงนะครับ ตัวที่สอง เป็นบัสบีแดงนะครับ
血がないと言っている。
และตัวสุดท้ายเป็นลูเคียส้มครับ สาม ตัวนี้ เนื่องจากมันมา สาม ตัวนะ ผมก็ขออนุญาตไม่พูดรายละเอียดเกี่ยวกับมันมาก แต่ว่า สาม ตัวนี้เป็นตัวที่แรงมากๆ เมื่อลงดันกิลนะครับ เมื่อลงดันกิลจะมีพิเศษ พิเศษฮิตให้อีก หนึ่งฮิตนะครับ แล้วก็จริงๆมันก็มีตัวที่คล้ายๆ สาม ตัวนี้อยู่นะ แต่ที่ผมยก สาม ตัวนี้มาเพราะว่าผมถูกใจอย่างหนึ่งคือมันคล่อง ค่อนข้างคล่องแคล่ว แล้วก็เล่นได้ดีครับ บัสบีไม่ได้คล่องแคล่วเหมือนใคร แต่ว่าบัสบีดันมีวางบ่อ เป็นสกิลที่สามนะครับ แล้วก็ลูเคีย ลูเคียมีท่าเสริมพลัง แล้วการพุ่งของมันก็ค่อนข้างคล่องแคล่วกว่าตัวอื่นๆนะครับ ส่วนเซนจูมารุมาใหม่เลย อ่า เซนจูมารุมีข้อดีคือมี สถานะที่ว่าสามารถติดซับซ้อนได้นะครับ แล้วก็การโจมตีปกติ skill หนึ่ง อี เอ็กซ์ skill สอง skill สาม ไม้ตายอะไรของมันคือเป็นคนละสถานะกันหมดทุกตัวเลยครับ เป็นช็อต เป็นแข็ง เป็นอ่อนแรงอะไรเงี้ย มันแบบยกสถานะเกือบทั้งหมดมาใส่ในตัวเดียวกันเลย มันเป็นแบบนั้นเลยสำหรับเซนโจมารุ สามตัวนี้ผมเลยยกให้อยู่ในอันดับที่ เก้า ครับ ต่อไป อันดับที่แปด อันดับที่แปดครับ ผมยกให้เป็นชินจิเขียวพันปีบังไคครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ออกมาได้ไม่นานนะครับ ตัวออกมาใหม่ๆเลย แล้วก็แรงมากๆครับ แรงแบบแรงจริงๆ ผมถึงขั้นเก็บเวลม่วงมาเลยแหละตัวเนี้ย มีลิงก์ อาติด เอส พี แรง สี่สิบ ด้วยครับ ใครไม่ชอบเล่นก็ทำเป็นลิงก์ได้ สังหารหน่วยศูนย์ครับ สาย เอส พี แปดร้อยแปดสิบแปด ตัวนี้ไม่มี อี เอ็กซ์ นะ ไม่มี อี เอ็กซ์ ครับ แต่ความพิเศษของมันคือการแรง ไม่ติดแข็งครับ ไม้ตายแรง เจ็ดสิบ ครับ เกือบจะแรง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ความเสียหายแรง ห้าสิบ ฮิต สอง นะครับ ติดสับสน บวก หกสิบ ครับ ติดสถานะบวก หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ มีลดค่าป้องกันนั่นแหละ ความพิเศษของมันคือติดสถานะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เลย เล่นได้ดีมากๆ แรงมากๆ แต่ผมก็แอบมีข้อเสียให้มันอย่างหนึ่งคือ มันไม่คล่องครับ มันออกแนวเฉยๆ ออกแนวเฉยๆ คือมันมีความแรงในตัว แต่มันมีออกแนวเฉยๆ คือมันไม่ได้แบบปื๊ดป๊าดปื๊ดป๊าดแบบ แบบตัวอื่นๆอะไรเงี้ย มันก็จะเฉยนิดนึง แต่มันมีความแรงของมันในตัวนั่นแหละครับ ดูจากการโจมตีก็รู้เห็นไหม มันแบบโจมตีแบบปึ๊บ ปึ๊บ มันไม่ได้แบบโจมตีปึ๊บฟับปึ๊บฟับเร็วอะไรประมาณนั้นนะ ผมเลยยกให้ชินจิตัวนี้อยู่ในอันดับที่แปดครับ <coughs> ต่อไปเป็นอันดับที่เจ็ดครับ ไปดูกันเลย อันดับที่เจ็ดครับ ผมยกให้เป็น อ่า ซุยฟง ซุยฟงพันปีครับ ไม่ได้ใช้บังไค แต่ว่าใช้เป็นชุนโคแทนนะฮะ สำหรับตัวนี้ ยมทูต หัวหน้าหน่วยสังหารมนุษย์พัดเหมือนกันครับ ต้องบอกว่าสังหารมนุษย์ได้แรงมาก แล้วก็คล่องแคล่วมาก จากปกติที่เราเจอมนุษย์แล้วเราจะปวดหัวกับการที่ว่ามนุษย์มันโจมตีแล้วแบบรวดเร็วเหลือเกิน แต่ว่าซุยฟงตัวนี้มันเร็วครับ มันเร็วแบบต้านทานมนุษย์ได้เลยแหละ ลด cool time แรง สิบสี่ ครับ มีปุ่ม อี เอ็กซ์ ด้วยนะครับ อี เอ็กซ์ ก็เหมือน skill skill หนึ่งคือมันจะพุ่งไปแบบไกลมากๆ พุ่งแบบเกือบสุด map เลย พุ่งไปปื๊ดยาวๆเลยสำหรับปุ่ม อี เอ็กซ์ ของซุยฟงนะฮะ แล้วก็มีท่าเสริมพลังเป็นท่าสองครับ กดท่าเสริมพลังแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นครับ เชื่อผม มันจะแรงครับ มีการเก็บ stack จากการฆ่ามอนครับ ถึง หกสิบ ตัว ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ อ่า ทีมปาร์ตี้ <coughs> อืม เลือดเต็ม แล้วก็ เอ่อ skill รีเร็วอีกต่างหากนะฮะ ถ้าเก็บ stack อันนี้ถือว่าดีครับ แล้วก็มีทางด้านของ passive เลือดเต็มลด cool time แรง หกเปอร์เซ็นต์ ด้วย มันลด cool time แรงเยอะนะครับ เยอะมากๆครับ ยี่สิบหก บวกอีก สิบสี่ อีกอะ สามสิบ เข้าไปแล้วนะฮะ ความเสียหายแรง หกสิบ เลือดเต็มก็แรงขึ้น ยี่สิบ ด้วยครับ ไม่ติดช็อตครับ skill ฟ้างฮิตบวกสองด้วยครับ มีท่าเสริมพลังเพิ่มประสิทธิภาพท่าเสริมพลังติดสถานะอีก แปดสิบ ครับ แต่ตัวนี้ผมแอบมีข้อเสียนะ จริงๆมันคล่องแคล่วปื๊ดป๊าดมาก ผมอยากจะให้มันอยู่อันดับที่สูงกว่านี้ แต่มันมีข้อเสียอย่างหนึ่ง มันไม่มีทะลุกาสีแดงครับ ใช่ มันไม่มีทะลุกาสีแดง มันไม่สามารถเล่นในด่านผู้กันได้ครับ เล่นในด่านผู้กันไม่ได้ แต่ว่าก็เล่นในด่านอื่นได้นั่นแหละ แต่พอมันติดด่านผู้กันนี่แหละ มันไม่มีทะลุกาสีแดงทำให้มันไปได้ไม่หลายด่านสักเท่าไหร่นะ มันไปได้แบบจำนวนจำกัดด่านนะครับ มัน มันไม่สามารถไปได้สุดเหมือนตัวอื่นๆนะฮะ ผมจึงยกให้อยู่อันดับเจ็ด แต่ว่าตัวเนี้ยคล่องแคล่วจริง แรงจริง ดีจริงครับ ใครไม่มีลองไปหามาเล่นครับ ตัวนี้ work แน่นอน ไป ต่อไปเลย ในอันดับที่หกครับ อันดับที่หกครับ ผมยกให้เป็นโทชิโร่ม่วงเลยตัวนี้ ตัวนี้ก็ออกมาสักพักแล้วเหมือนกัน ออกมาหลังชินจิอีกนะฮะ แต่เหตุผลที่ผมให้อยู่ในอันดับที่หกคือเขามีปุ่ม อี เอ็กซ์ แล้ว อี เอ็กซ์ ของเขามันช่างพิเศษซะเหลือเกิน ดีมากๆด้วย เป็น อี เอ็กซ์ ที่ผมปลื้มปิติ มันเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่ง ยมทูต หัวหน้าหน่วยครับ สังหารสไตรเทิล แล้วก็สังหารไร้สังกัดครับ เป็นการโจมตีระยะไกลครับ มีสองลิงก์เลยข้อดีของเขา ความเสียหายแรง ยี่สิบ แล้วก็ลด cool time แรง สิบสอง นะฮะ ใส่ เอฟ พี เก้าร้อยเก้า อี เอ็กซ์ ของเขาเป็นน้ำแข็ง เป็น อี เอ็กซ์ แบบ อ่า ถ้าไม่ตายที่เขาเคยใช้ในอนิเมะนะครับ คือมันจะมีน้ำแข็งรอบๆอ่ะ แล้วมันจะดูดมาอยู่ตรงกลาง บึ๊บ มาขังศัตรูในตรงกลางนั่นแหละ แต่อันนี้มันจะเป็นแบบลักษณะแบบค่อยๆ ค่อยๆดูด ค่อยๆวน ค่อยๆวน ค่อยๆวนลงมา มันก็จะมีฟาร์มนานของมัน แล้วก็ติดสถานะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ใครที่อยู่ใน อี เอ็กซ์ นี้นะฮะ อยู่ในปุ่ม อี เอ็กซ์ นี้คือติดสถานะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย มีธุรกาสีน้ำเงินด้วยครับ แล้วก็ skill หนึ่ง skill สอง skill สาม ติดแข็งทั้งหมด แล้วก็โอกาสติด skill ของเขามันค่อนข้างแบบเยอะค่อนข้างสูงกว่าตัวอื่นๆนะฮะ แล้วการโจมตีของเขามันค่อนข้างติดสถานะง่ายอะ ผมไม่ ผมไม่เข้าใจนะทำไม แต่มันติดสถานะได้ง่ายจริงๆครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เจอควินซี่กับไร้สังกัดนะ เจอตัวอื่นมันก็ติดสถานะง่ายอะ ง่ายแบบ ง่ายแบบแปลกๆ ทั้งๆที่มันไม่มีติดสถานะนะ แล้วก็มีความพิเศษอย่างหนึ่งของโทชิโร่นี้นะครับ คือติดสถานะน้ำแข็งครับ แรงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันไม่บวกกับ อ่า ติดแรงดันวิญญาณ แปดสิบ นะ คือมันแยกกันต่างหากเลยครับ แล้วถ้าเอาสองตัว สองอันเนี้ยมารวมกันมันกลายเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งมันสูงมากๆครับ มันเป็นอะไรที่โดดเด่นเลย แล้วก็เป็น sup ทีมนะ sup ทีมใครไม่ชอบเล่นเลยกูไม่ชอบเกลียดขี้หน้ามึงเนี่ยเอาไป sup ได้ครับ เอาไป sup ได้ทีมปาร์ตี้นะครับ ความเสียหายทั้งหมดของยมทูตสีม่วงนะครับ แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ค่อนข้างสูงเลยนะครับ ฮิตแรงบวกสองแล้วก็ไม่ติดสถานะอะไรเลยด้วยครับ โทชิโร่ม่วงตัวนี้ผมจึงยกให้เป็นอันดับที่หกครับ ไปต่อกันเลยในอันดับที่ห้าครับ อันดับที่ห้า อันดับต้นๆแบบนี้จะเป็นใครไปไม่ได้ครับ ผมยกให้เป็นอิจิโกะ มุเงนสึสีแดง ซึ่งตัวนี้ออกมาหลังหลายๆตัวพอสมควรนะครับ แต่ความคล่องแคล่วของมันค่อนข้างสูง แล้วก็ความแรงของมันค่อนข้างสูงเช่นกัน ตัวนี้ไม่มีปุ่ม อี เอ็กซ์ นะครับ แต่มันเท่ฮะ เป็นยมทูตสังหารฮอนโลครับ ไม่มีสังหารพัดด้วย สาย เอส พี แปดร้อยแปดสิบแปด แต่มีลิงก์ทีมปาร์ตี้ สกิลแรง ยี่สิบ ซึ่งเป็นลิงก์ที่แบบโคตรแจ่ม ทีมปาร์ตี้แบบไม่ระบุสีด้วยครับ แค่ใส่ลิงก์เข้าไปในตัวนี้ครับ เอ้ย ใส่ลิงก์ตัวนี้เข้าไปในตัวที่เราจะเล่นครับ แล้วมันก็ทีมปาร์ตี้อีก สองสาม ตัว หรือว่าอีกทุกตัว อีก ห้าหก ตัวใน raid boss อะไรก็แล้วแต่ มันจะบวกทีมปาร์ตี้แรงขึ้นไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งมันเป็นลิงก์ที่แจ่มแมวมากๆ แจ่มว้าวมากๆครับ สำหรับอิจิโกะมุเงนสึตัวนี้ การโจมตีติดอ่อนแรงเหมือนกับตัวเก่าเลย แล้วก็หลบหลีกฉุกเฉินได้ สาม เพิ่มระยะหลบหลีกฉุกเฉินด้วย นึกภาพดิ มันจะคล่องขนาดไหนนะ มันจะคล่องแบบปื๊ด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 เลยเนี่ย พุ่งได้เยอะไม่พอ มันยังพุ่งได้ไกลต่างหากนะครับ คล่องเกิน อารมณ์แบบเอาไปแข่งกับซุยฟงได้เลยอะ ซุยฟงตัวเมื่อกี้แรงเหมือนกัน พุ่งได้ดีเหมือนกันนะฮะ อันนี้พุ่งได้ดีกว่าซะด้วย แล้วก็ไม่ติดสถานะอะไรเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่ติดเลยครับ มีฮิตบวกสองครับ แล้วก็มีไม้ตายด้วยครับ <coughs> มีทางด้านของฮอลโลติดสถานะได้ง่ายขึ้นแบบไม่ระบุสีนะฮะ แล้วก็ติดอ่อนแรงแรงขึ้น สี่สิบ ครับ ลดค่าป้องกันทะลุกาสีแดง สามารถนำไปเล่นในดันผู้กันได้ครับ โจมตีศัตรูมุดดินครับ แล้วก็พลังวิญญาณบวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกตินะฮะ ก็ตัวอื่นเขาบวก แปดสิบ นี่พี่แกบวก หนึ่งร้อย เลย อืม ก็แรงพอตัวนะครับ แรงประมาณฮิตสี่กว่าๆ แล้วก็มีไม้ตายด้วยครับ คล่องแคล่วแบบจัดๆเลย ความแรงอาจจะแพ้ตัว ตัวที่เก่าๆมานิดหน่อยนะฮะ แต่ว่ามันคล่องมาก เล่นได้ดีมากครับ แล้วก็ไปได้หลายด่านนะครับ สำหรับอิจิโกะตัวนี้ ฮึบ ฮึบ ไปต่อกันเลยครับ ในอันดับที่สี่ครับ อันดับต้นๆแบบนี้จะเป็นใครไปไม่ได้ครับ ผมยกให้เป็นเคมปาจิฟ้า ครบรอบ แปด ปีเลย สำหรับตัวนี้ แปดหรือเก้าวะ แปดดิ ใช่ไหม ใช่ไหม ก็เป็นตัวแรงมากๆตัวหนึ่งครับ แรงแบบแรงมากๆเลย ยมทูตหัวหน้าหน่วยสังหารเอสปาดาพัทครับ แล้วก็สาย เอส พี เก้าร้อยยี่สิบห้า ครับ ซึ่งออกมา ออกมานานพอสมควรแล้วนะ แต่มันอยู่ในปีที่แล้วนะ แล้วก็ เอ็น เอส พี ที่สูงกว่าตัวใหม่ๆที่ออกมากันอีก แล้วก็มีลิงก์ลดขึ้นไทม์แรง สิบสี่ ครับ มี อี เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ ของตัวนี้ก็คือ boost ให้กับตัวเองครับ boost ให้กับตัวเขาเอง แบบ เอ่อ boost ไปเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนได้ฮิตหนึ่งนะครับ ความเสียหายแรง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถ้าสามเป็น skill ชาร์จครับ กดค้างไว้แล้วมันจะชาร์จนะฮะ อืม ก็มีทางด้านของติดแผลฉกรรจ์ แล้วก็ติดอ่อนแรง อ่า ทุกห้าวิด้วย คือบังคับศัตรูให้ติดอ่ะ พอศัตรูติดปุ๊บ เราก็จะแรงได้ความเสียหายจากการที่ว่าติดศัตรูติดสถานะนะฮะ ความเสียหายแรงบวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นี่ ฮิตสามอีกต่างหากนะฮะ ฮิตสามมีลดค่าป้องกัน มียกเลิก super armor super armor ทะลุกาดสีแดงครับ ในใช้ในดันผู้กันติดสถานะ แปดสิบ ครับ ฮิตสามบวกหนึ่งร้อยครับ สี่ร้อยเข้าไป สี่ร้อย สี่ร้อยแปดสิบ ห้าร้อยแปดสิบ รวม อี เอ็กซ์ ครับ ตัวนี้แรงโคตรนะฮะ แรงมากๆ ผมจึงยกให้เป็นอันดับที่สี่ ไปดูกันเลยในอันดับที่สามครับ อันดับที่สามครับ เป็นตัวครบรอบ แปด ปีที่มาพร้อมกับเคมปจิฟ้าเช่นกัน ตัวนี้มีความเบาฝ่าเคมปจิฟ้า เอ้ย มีความแรงที่เบาฝ่าเคมปจิฟ้านิดนึงนะครับ แต่เหตุผลหลายๆอย่างที่ทำให้เขาอยู่อันดับสูงสุดฝ่าเคมปจิฟ้า นั่นก็คือเขามีความพิเศษหลายอย่างนะครับ Quincy Standard ครับ สังหาร Hollow Plus ครับ สาย เอส พี เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด มีสองลิงก์ครับ ความเสียหายแรง ยี่สิบ ลดขึ้นทำแรง สิบสอง แล้วก็มีปุ่ม อี เอ็กซ์ ซึ่ง อี เอ็กซ์ ของเขามีทั้งติดช็อตและลุกกิน มี debuff ศัตรู แล้วก็ อ่า boost ให้กับตัวเองและทีมนะครับ เป็น boost ธรรมดานะครับ ถ้าสองเป็น Vortex แบบติดตาม นี่แหละ นี่แหละ Vortex ติดตาม แล้วก็ boost อีก ซึ่ง boost นานพอสมควรนะ ประมาณ สิบห้า วินะครับ <coughs> skill passive อ่า หลบหลีกฉุกเฉินบวกหนึ่งครับ อืม พุ่งได้ไม่คล่องแคล่วเท่าไหร่ หลบหลีก Hollow ห้าสิบ นะครับ ความเสียหายแรง เจ็ดสิบ ไม่ติดสถานะอะไรเลยครับ ทีมปาร์ตี้ ควินซี่ skill แรง ยี่สิบ ด้วย มีฮิตสาม ไม้ตายแรงหนึ่ง มีสะท้อนกลับและฟื้นฟู หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นสถานะนี้นะครับ ทะลุกาสีน้ำเงินครับ ติดสถานะ สามสิบ ทีมปาร์ตี้ด้วย แล้วก็ติดสถานะอีก แปดสิบ นะครับ <coughs> ตอนที่ออกมานะครับ เขาจะแรงไม่เท่าเคมปจิฟ้าตัวเมื่อกี้นะ ก็ความแรงจะห่างกันนิดหน่อยนะครับ ห่างกันไม่เยอะ แต่ตัวนี้มันมีข้อดีคือมี มีฮิตไม้ตาย แล้วก็มันเล่นได้ง่าย โจมตีไกล เล่นง่าย ปล่อย auto สบาย จะบังคับมือก็ได้ครับ มี Vortex ที่แบบรุนแรง แล้วก็มี อี เอ็กซ์ ที่เป็นประโยชน์สุดๆ ผมจึงยกให้แกรมมี่ตัวนี้เป็นอันดับที่สามครับ อันดับที่สองครับ จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากนิมิยะโอเอสึฟ้าตัวนี้ครับ เพิ่งออกมาได้ไม่นานเท่าไหร่นะครับ แต่เป็นความแรงที่แบบแรงโคตร แรงแบบไม่ต้องพึ่งสถานะนะสำหรับตัวนี้ ยมทูตในศูนย์สังหารและสังกัด plus นะครับ เป็นตัวโจมตีใกล้ อ่า เอส พี แปดร้อยเก้าสิบสาม ครับ อืม ไม่ติดสถานะสำหรับลิงก์นะ แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีปุ่ม อี เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ ที่เป็นสกิล สกิลหนึ่ง อี เอ็กซ์ ไม่ค่อยได้พิเศษอะไร แต่ว่าเขาแรงอยู่แล้ว เขาไม่มีสถานะอะไรเลย มีทางด้านของเกจเอฟเฟกต์ เมื่อเกจเต็มแรงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฮิตแรงบวกหนึ่งครับ เหมือนกับแรงขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ มีทางด้านของทะลุกาดสีแดงไว้สำหรับดันผู้กันนะครับ Start Gauge เจ็ดสิบ ครับ อ่า เกจ recharge สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อืม แล้วคุณทำแรง สิบสอง ไม่ติดไฟครับ มีเกจ Rampage ด้วย เกจเต็มเร็วขึ้นเมื่อเราฆ่าศัตรูนะครับ ฮิตบวกสอง ฮิตไม่ตายบวกหนึ่งครับ โจมตีศัตรูที่ไม่ติดสถานะผิดปกติแรงขึ้น หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ มียกเลิก super armor แรงแบบดิบๆ แรงมากครับ สอง สามร้อยสี่ อ่ะ เดี๋ยวผมขอบวกตรงนี้เลย <coughs> สามร้อยสี่ ห้าร้อยสี่ นี่ครับ แรง ห้าร้อยสี่ แบบไม่ต้องพึ่งสถานะครับ ถ้าเป็นตัวอื่นมันต้องรอศัตรูติดสถานะใช่ไหม ตัวนี้ไม่ต้องรอศัตรูติดสถานะครับ ยังไงมันก็แรงครับ แรงแบบแรงโดด แล้วก็เล่นคล่องแคล่วมากๆด้วยครับ เล่นได้ดีมากๆครับ แบบแรงเกิน ดีเกินอ่ะ เอาไปเลยอันดับสอง ต่อไปเป็นอันดับที่หนึ่ง จะเป็นใครไปไม่ได้ครับ นอกจาก ไอ้เจ้าอิจิโกะตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้เลยครับ อิจิโกะม่วงครับ อิจิโกะม่วง ม่วง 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 เป็นยมทูตสังหารควินซี่พัทครับ สาย เอส พี เก้าร้อยยี่สิบเก้า ครับ มีลิงก์ลดคุณทำแรง สิบสี่ แล้วก็มันคล่องแคล่วมากๆครับ เหมือนยกเอา เอ่อ ยกเอาตัวที่ว่าเล่นดีๆ พุ่งดีๆอ่ะมาใส่รวมกับเคมปาจิฟ้าระบบความแรงเพิ่มขึ้นไปอีกหน่อยนะฮะ มี อี เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ บูทให้กับตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับเคมปาจิฟ้าเลยครับ แล้วก็มีทางด้านของเก็บ stack จากการฆ่ามอนนะฮะ ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ นะครับ ถ้าโจมตีสีแดงแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เอ่อ skill recharge นะครับ ความเสียหายไม่ตาย หกสิบ แล้วก็ไม่ตายอีกหนึ่งนะ เอามาบวกกับยูฮาบักด้วย ยูฮาบักส้มตัวเก่านะ นี่ ใช้ไม่ตายได้สองนะครับ ใช้ไม่ตายได้สองครั้งครับ เมื่อ เมื่อฆ่ามอน แปดสิบ ตัว แล้วก็พุ่งได้คล่องแคล่วหลบหลีกฉุกเฉินบวกสอง เพิ่มระยะหลบหลีกฉุกเฉินครับ เหมือนเอา เหมือนเอาอิจิโกะ artwork เข้ามาใส่ครับ Ability หกสิบ ความเสียหายแรง เอ้ย หายไม่ตาย หกสิบ นะฮะ ความเสียหายแรงก็ หกสิบ ไม้ตายบวกกับเก็บ stack กลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ฮิตไม้ตายบวก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาแบบ ฟรีๆ แถมแถมมานะ ไม่ติดสถานะอะไรเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ฮิตบวกสามด้วยครับ <coughs> วินซี่ติดสถานะได้ง่ายขึ้นแบบไม่ระบุสี ลดค่าป้องกัน ยกเลิก super armor super armor ตุรกัดสีแดง แล้วก็ติดสถานะบวก แปดสิบ ครับ สามร้อยแปดสิบ นะฮะ อืม อืม สี่ร้อยสี่ อี เอ็กซ์ ห้าร้อยสี่ อืม ห้าร้อยหก แล้วก็ใช้ไม้ตายได้สองครั้งครับ เหมือนกับเอา Ichigo Artwork ความคล่องแคล่วของ Ichigo Artwork มา แล้วก็เอาเก็บ stack ของจูฮบักส้มมา เอา อี เอ็กซ์ ของเคมปจิฟ้ามา มาผสมกันกลายเป็นตัวนี้ครับ mix มาแล้วกลายเป็นตัวนี้เลย อิจิโกะ พันปีฟูบิง บังไค เป็นภาคที่เข้าฟูบิงใหม่ๆนะครับ เท่ สวย ดี ดีมาก ดีจัดเลย ผมจึงยกให้เป็นอันดับหนึ่ง ของ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ไปเลย อ่า ไอ ดี หลักไม่มีนะฮะ มีอยู่ ไอ ดี รอง ไอ ดี รองก็เล่นทุกวันเหมือนกัน เอาไปเลยอันดับหนึ่งครับ โอเคก็ขออนุญาตจบ การจัดอันดับ ตัวละครที่ดีที่สุดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับผมไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกัน วันนี้ก็ขอให้เด็กๆทุกคนเที่ยวให้สนุกนะครับ วันนี้เป็นวันเด็กแล้วก็ปลดปล่อยเต็มที่เลย นะฮะ ผมก็จะพาลูกไปเที่ยวเหมือนกัน สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ